ในขณะที่ทางด้านโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยครับก็ไปพบกับทางด้านกองทหารที่รวมตัวกันบริเวณชายแดนติดกับฉนวนกาซาเขาเนี่ยไปปลุกเร้าทหารบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกคุณเนี่ยเห็นฉนวนกาซาจากระยะไกลแต่อีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้มองมันข้างในครึ่งคำสั่งกำลังจะมาหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขากำลังจะประกาศว่าหลังจากนี้ให้รอรับคำสั่งในการที่จะบุกเนี่ยภาคพื้นดินเข้าสู่ฉนวนกาซา แต่นี่สิ่งที่เป็นหน้าหน้าห่วงหน้ากังวลเนี่ยก็คือบอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาพันธมิตรของฮามาสนั้นเนี่ยเริ่มปฏิบัติการเดิมเนี่ยมีเฉพาะฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน
ค่ะ
ที่ออกปฏิบัติการแต่ตอนนี้เนี่ยฮูตีนั้นก็เริ่มปฏิบัติการนะครับเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากพลเอกแพทไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันครับว่าเรือรบ ยู เอส เอส คานีของสหรัฐที่ปฏิบัติการอยู่ในตะวันออกกลางได้สกัดขีปนาวุธสามลูกรวมถึงโดรนอีกจำนวนหนึ่งที่ยิงออกจากประเทศเยเมนและบอกว่า พื้นที่ดังกล่าวนี้เนี่ยนะที่ถูกยิงออกมาเป็นพื้นที่ที่กลุ่มติดอาวุธฮูตีเนี่ยครับที่ได้รับสนับสนุนจากอิหร่านปฏิบัติการอยู่ ทางด้านพลเอกแพทไรเดอร์นั้นระบุนะครับว่ายังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าขีปนาวุธและโดรนที่พวกเขายิงสกัดนั้นเนี่ยมันจะพุ่งเป้าเข้าสู่เป้าหมายใดแต่พวกมันถูกปล่อยจากเยเมนและมุ่งหน้าเลียบทะเลแดงไปทางตอนเหนือเป้าหมายนั้นก็คืออยู่ในอิสราเอล ในขณะที่ทางด้าน โยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยครับก็ไปพบกับทางด้านกองทหารที่รวมตัวกันบริเวณชายแดนติดกับฉนวนกาซานะครับโดยเขาเนี่ยไปปลุกเร้าทหารบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกคุณเนี่ยเห็นฉนวนกาซาจากระยะไกลแต่อีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้มองมันข้างในครึ่งคำสั่งกำลังจะมาหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขากำลังจะประกาศว่าหลังจากนี้ให้รอรับคำสั่งในการที่จะบุกเนี่ยภาคพื้นดินเข้าสู่ฉนวนกาซานะฮะนี่คือสิ่งที่ทางด้านฝั่งของโยฮาฟกันเลนนั้นได้ปลุกเร้าทหารนะฮะให้เตรียมความพร้อมในการที่จะดำเนินการเข้าไปปฏิบัติการทางทหารในภาคพื้นดินในฉนวนกาซาครับ
คือภาคพื้นดินอาจจะต้องรอคำสั่งอีกสัก สองสาม วัน แต่ว่าการโจมตีทางอากาศครั้งใหม่นะคะในพื้นที่ฉนวนกาซานั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ปรากฏว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศไปที่บริเวณทางใต้ของฉนวนกาซาซึ่งครั้งนี้แหละค่ะส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อยๆเนี่ยสี่สิบรายแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมากมีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าผู้ที่เสียชีวิตนั้นมีภรรยาของอัมเดรอาซิสอาราซิตี้ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มฮามาสขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีราฟัตอาบูฮิลานซึ่งเป็นผู้นำทางทหารของคณะกรรมการป้องกันประชาชนซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธขนาดใหญ่ของอันดับสามของปาเลสไตน์รองจากกลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มปาเลสไตน์อิสลามิกจิฮัดด้วยค่ะ
ครับในขณะที่สื่อของอิสราเอลเปิดเผยนะครับว่าการเดินทางมาของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยกับทางด้านอิสราเอลแล้วก็มีการกดดันอิสราเอลนะครับว่าไม่ให้มีสงครามกับฮิสบอลเลาะห์คือที่ผ่านมาเนี่ยความขัดแย้งที่มันกำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นเนี่ยได้มีการปฏิบัติการเนี่ยช่วยเหลือกลุ่มฮามาสเป็นระยะระยะ เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งระบุว่าสหรัฐเตือนอิสราเอลให้ระวังกับการตอบโต้ทางทหารต่อกลุ่มฮิสบอลเลาะห์โดยอธิบายว่าหากกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ เนี่ยกระทำการจนเกิดข้อผิดพลาดในเลบานอนก็อาจจะจุดชนวนให้เกิดสงครามใหญ่กว่านี้แต่หากฮิสบอลเลาะห์เนี่ยเริ่มทำสงครามกับอิสราเอลกองทัพสหรัฐก็จะเข้าร่วมกับทางด้าน ไอ ดี เอฟ ในการต่อสู้กับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์อย่างไรก็ดีมีการสัมภาษณ์ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐโดยหลังจากกลับจากเยือนอิสราเอลโจไบเดนก็บอกว่าไม่เคยมีใครพูดว่าสหรัฐจะเข้าร่วมในกรณีมีการปะทะกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ โจไบเดนปฏิเสธทีนี้จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวแห่งสหรัฐก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสหรัฐไม่มีความตั้งใจเข้าร่วมในสนามรบแต่สหรัฐก็มีผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของชาติเราจะปกป้องพวกเขาหากจำเป็น นี่อย่างที่บอกนะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของสถานทูตไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพยุโรปเองเนี่ยมีคำสั่งที่จะให้พลเมืองนั้นเดินทางออกมาจากเลบานอนอย่างสถานทูตสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศแบบนี้นะคะว่าณตอนนี้เองมีการยกระดับเรื่องของคำแนะนำการเดินทางไปที่เลบานอนจากสามเนี่ยเป็นสี่ถือว่าเป็นระดับสูงสุดแล้วแล้วก็อนุญาตให้บุคลากรสถานทูตที่ไม่จำเป็นรวมไปถึงครอบครัวออกจากพื้นที่เหมือนกับที่ยุโรปหรือว่าฝั่งฝั่งของสหราชสหราชอาณาจักรก็มีการแนะนำนะคะว่าให้พลเมืองนั้นออกจากเลบานอนโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยการประทะบริเวณชายแดนมันอาจจะมีการลุกลามบานปลายได้รวมไปถึงทางด้านของประเทศอาหรับแล้วก็ชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศสแคนาดาออสเตรเลียสเปนรวมไปถึงซาอุดิอาระเบียแล้วก็คูเวตเช่นเดียวกันค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับโจไบเดนเนี่ยมาเยือนอิสราเอลมาที่กรุงเทลอาวีฟเนี่ยมาอยู่ประมาณแปดชั่วโมง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็บินกลับนะฮะคือบินกลับไปที่สหรัฐอเมริกาพอไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับโจไบเดนนั้นไปกล่าวถ้อยแถลงที่ห้องทำงานรูปไข่เกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยนะโดยทางด้านผู้นำสหรัฐเนี่ยพยายามที่จะเชื่อมโยงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยไปยังประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียด้วยนะ
อืม
โดยโจไบเดนบอกแบบนี้ว่าความเป็นผู้นำของสหรัฐคือสิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยวโลกเอาไว้ได้ และพันธมิตรของสหรัฐคือสิ่งที่ทำให้พวกเราชาวอเมริกันนั้นปลอดภัยไบเดนพยายามเชื่อมโยงกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอลเข้ากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่ได้เริ่มต้นปฏิบัติการพิเศษทางทหารต่อยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ผู้นำสหรัฐเนี่ยบอกว่าฮามาสและปูตินเนี่ยเป็นตัวแทนของภัยคุกคามที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่พวกเขาเหมือนกันคือพวกเขาต้องการทำลายล้างเพื่อนบ้านที่เป็นประชาธิปไตย ไบเดนย้ำด้วยว่าอิสราเอลเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบต่อเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในฉนวนกาซาตามที่ฝ่ายฮามาสกล่าวอ้างแต่เราไม่อาจเพิกเฉยต่อความเป็นมนุษย์ของชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ต้องต้องการเพียงใช้ชีวิตอยู่อย่างสันติและต้องมีการมีโอกาสใช้ชีวิตเท่านั้นผู้นำสหรัฐแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับชาวอเมริกันบางคนตั้งคำถามว่าเหตุใดเหตุนี้จึงสำคัญสำหรับอเมริกาและเราต้องสนับสนุนสงครามนี้หรือไม่ ไบเดนบอกว่า เขาเนี่ยตระหนักดีว่าความขัดแย้งเหล่านี้ดูเหมือนห่างไกลแต่ศัตรูของอเมริกากำลังจับตาดูความขัดแย้งทั้งสองนี้ว่าเป็นอย่างไรต่อไปและผลลัพธ์มันอาจก่อให้เกิดปัญหาขึ้นในที่อื่นๆของโลกไบเดนบอกว่าถึงปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรด้วยว่าคุณไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้มันขัดขวางความรับผิดชอบในฐานะประเทศที่ยิ่งใหญ่ได้พร้อมกับร้องขอเงินช่วยเหลือฉุกเฉินราวหนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าสำหรับอิสราเอลกับยูเครนรวมถึงไต้หวัน
ค่ะ
นี่
อืม
นะคือไปบอกเฮ้ยเราอยู่นิ่งไม่ได้หรอกแม้คนสหรัฐอเมริกาถามว่าสหรัฐจะไปยุ่งทำไม
อา
มันต้องยุ่งมันต้องยุ่งเพราะมันเกี่ยวพันกับในส่วนของสหรัฐ
ค่ะ
ศัตรูสหรัฐกำลังมองอยู่ว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรและที่สำคัญคือคุณอย่าขัดแย้งการเมืองกันเลยในประเทศอ่ะ
อืม
ขอเงินหน่อยได้ไหมหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ปีหน้า
ค่ะ ไปอุดหนุนงบประมาณของที่อื่นเอาอา
อ่าไปช่วยประเทศอื่นเขาหน่อยนะครับหลังจากที่โจไบเดนเนี่ยเดินทางกลับครับ
ค่ะ
ไม่ทันคล้อยหลังคนที่เดินทางไปที่เทลอาวีฟอีกคนหนึ่งนั่นก็คือริซี่ซูเนกผู้นำอังกฤษครับก็เดินทางไปเยือนอิสราเอลแล้วก็ไปเจอกับทางด้านประธานาธิบดีไอแซคเฮอร์ซ็อกนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันก็บอกว่าตนเนี่ยอยากจะมาแสดงความสามัคคีกับอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลนั้นประสบเหตุที่ไม่อาจบรรยายได้จากการกระทำการป่าเถื่อนของกลุ่มก่อการร้ายบอกแบบนั้นนะซูแนกบอกดีใจนะที่มีโอกาสหารือเกี่ยวกับความจำเป็นในการเข้าถึงด้านมนุษยธรรมชาวปาเลสไตน์นั้นกำลังตกเป็นเหยื่อของกลุ่มฮามาส เขาบอกแบบนี้
ค่ะ
คือไม่ได้บอกนะว่าชาวปาเลสไตน์เนี่ยกำลังตกเป็นเหยื่อของอิสราเอลแต่บอกว่า
อืมแต่เป็นของกลุ่มฮามาส
เป็นเป็นของกลุ่มฮามาสเป็นเหยื่อของกลุ่มฮามาสนะครับ